นี่ฮะ FC นะครับมาจากออสเตรเลียนะครับคุยกับลุงช่างเนี่ย ช่างก็เดี๋ยวไปธุระนะครับผม ที่สกลนคร ไปปะครับ
บ่ได้ดอกไปซื้อๆฝนตกเลย
ไปเห็ดคอนเทนต์ซื้อวะ
เห็นก็
อย่าอมฟ้าอย่าอมฟ้า
แต่พาเด็กน้อยมันไปมันบ่เคยแบบนี้นะ
เยอะบัว
อืม
Yeah, I do.
โอ้ยเนาะ You have to You're the chosen one.
คำชะโนดก็ไม่ไกลเนาะไปเนี่ย40 โล
อยู่ทางใกล้ครับ
เอาละมาจะฟ้องซื้อวางเลย
เสื้อ
แหม่
เชฟเฟิร์ด
เอื่นก็บ่เป็นเลยบาทนี่
ตาเหลืองเนี่ยงาม
จ้ะ
ปากแปรป่ะ
ตา
อ๋อดวงตา
เพราะว่าตามันสีเหลืองตามัน
Old man.
โซเฟีย
Because one say hello.
ปากยังก็ ปากเปลือก
เอาบ่แม่นย่างแม่นบ่มันโอนแม่นหรอบ่
ปากเปียกปาก
ปากแปร
ปากแปร
มักสาวปากแปรเนี่ยนะ
ปากแปร
Five.
อ้าวนั่นพูดหน่อยพูดหน่อย
เอา
มันซื้อยังนะ
Muhammad.
Muhammad.
มอฮัมเหม็ด
Can you say ปากแปร
ปากแปรปากแปร ปากแปรเนี่ย แจ๋ว
มาเมืองไทยครั้งแรก
อืม
You can speak Thai to him. Say you can speak Thai.
You know that he is army man.
I can't speak Thai.
You can speak Thai.
I can't speak Thai. Are you army?
Yes.
Army.
เป็นทหาร
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่
เขาว่าเป็น ทหาร
yes yes yes
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นทหาร
ทหาร
วันนี้วันหยุดวันนี้วันหยุด
You know that ทหาร
โซเยอโซเยอ
Army, yeah.
Military man.
I'm stuck. I can't say.
อ่า
Such a word like สบายดี Look at your notes.
Yeah, I know. I did. Thank you. How are you?
Yeah, I say how are you? Yeah, ask him how are you.
สบายดีไหมครับ
สบายดีไหมครับ
อืมสำบายดี
You wanna do the them the army?
Army?
Yeah, later.
Where? Yeah.
In Melbourne.
Not Melbourne.
No.
They go fight my people.
ผมฟังบ่รู้เรื่อง
มันบอกว่า
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
22
โอ้ว่าอยู่ผมว่าวัยรุ่นอยู่เห็นอยู่ท้ายรถ
ถามว่า อยากเป็นทหารบ่เป็นอยู่ไสเป็นอยู่บ้านบ่ล่ะอยู่เป็นอยู่เมลเบิร์นว่าบ่
อ๋อ อ๋ออยู่เมืองเมลเบิร์นบ่
มันบ่อยากฆ่าคน
เมลเบิร์นวิกตอรี่
ออสเตรเลียเมลเบิร์น
สโมสรฟุตบอลไงเมลเบิร์นวิกตอรี่
ปากเปียว่าปากเปียยังไง
เห็นลุงเหรอครับพ่อลุงไป
ยังบ่ได้
เพิ่นไปย่างไปเปิดเครื่องเสียงไอ้นั่งล่ำ
โอ้มันนี่ที่ไม่นั่งล่ำบ่
ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมนี่ครับมี FC มานะครับฝรั่งด้วยนะ ไหว้ปู่นะครับ ว่าอยู่ว่าเป็นวัยรุ่น แฟนเขายังเป็นสาวเลยเนาะ ก็มากลุ่มใหญ่นะฮะ เดินไปที่ลานปู่แล้ว ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนางรำก็เตรียมรำนะฮะเตรียมรำ ปานนำทีมนะครับ เจนุวัฒน์ก็มาแล้วนะฮะ เชฟลอมเชฟลอม ลุงช่างมาแล้วลุงช่างมาแล้ว ใส่เกงยีนเลยโอ้น่าจะมีเดินทางนะเนี่ย
แล้วว่าอร่อยไหมเราก็ต้องบอกว่า
อร่อยครับ
อร่อย โอเค
โอ้หอมมากเลย
กินอาจจะได้แต่รสชาติอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
แซ่บแซ่บ
เพราะว่าไม่ได้ชิม
แซ่บไปหาหมอ
ชิม นี่เดี๋ยวผัดหน่อไม้นะโหระพาเหรอ
โหระพา
เดี๋ยวจะไปนั่น
จะไปไหนก็กินก่อนมันก็ไปนั่งกินให้เรียบร้อย ก็ไปเหมือนกัน
เราเถียงกัน
เออ
มันอยู่ร้านข้าวต้มเลย
เหมือนไหมเหมือนไหม
ไปกินอยู่บ้านม่วง
กินได้ไหมปา
แกงส้มของพี่ละวันน่ะอยู่กกอกโอ้ยอร่อยมากเลย ค่อยไปแช่ตู้เย็นไว้
ทำแกงส้มจะอมทอดได้กิน
อร่อยมาก กินอยู่ได้3-4 วัน
ว่ามันเค็มไปเหรอ
อะไร ได้ได้ได้ เหมือนร้านเลย อร่อยกว่าร้านเลย
ผัดผักบุ้งก็ต้องเอาเครื่องใส่ไปทีเดียวแล้วก็เทไปทีเดียว
มันค่อยเข้าใช่ไหม
ใช่ก็เททีเดียวเลย ถ้าเป็นที่ร้านนะเขาจะเปิดไฟแรง
ผักบุ้งอะไร ผักบุ้ง ทำของทานหรือผักบุ้งจีน
ๆผักบุ้งจีนแล้วอะไรก็ได้ แล้วมาก็ต้องมาที่นี่ก็กินไปทำที่บ้าน ก็เป็นผักบุ้ง ฟังเจอเลยก็
อยู่ไหน
ไม่เปิด
ได้
ของพี่ เอาละไหมกระดูก
อร่อยอร่อย เปิดร้านได้เลย
ผัดผักบุ้งนะก็อร่อย
โอ้ไม่มีใครกินขนมบ้าง
ค่อยชิมก่อน
เปิดร้านได้เลย ไม่พูดเล่น ของอย่าง
แม่ดามากินข้าวมาพร้อมกันทำคลิปได้ไหม เราจะได้ทำหมด
มามา
มากิน
เอาข้าวมา ไปเรานึ่งข้าวเหนียวไว้อยู่
เรียบร้อยแล้วของค่อย
น่าไปอยู่นั่งอยู่ห้องไอติมหอมลอยมาแต่
อ๋อพี่แอนทำข้าวอ่ะ
อืม ค้างเลย
มีหน่อไม้อีกอย่างเลยหน่อไม้ที่เขาทำมันเหมือนสี่เหลี่ยมหั่นหั่นหั่นอย่างเงี้ยแล้วก็ผัดใส่ไข่เนาะ
อยู่ที่การหั่นนะ
ใส่ไข่แล้วก็ใส่พริกเผา อ่ะแม่ดา
อร่อยนะ
เอาตั้งกล้องเด็กคืนยังไง เราฝากมันกับรถลุงแล้วอ่ะ เราหยิบไปเราไม่รู้ว่าของใครอยู่ตรงนั้นน่ะคิดว่าของสามน
ของไม่ได้ใช่ไหม
น่าจะเป็นของแม่ดาเนี่ย
แล้วของแซลมอนอยู่ไหน
เห็นในคลิปก็ถามกันว่าของแม่ดาไปไหนของสามนเจอแล้ว
เจอที่ไหน
ไปไหนเลยที่เมื่อกี้เนี่ย
ลงแล้วเนาะ
อ๋อ
ที่มาไลฟ์ในนี้ไง
อืมอืมอืม
วันนั้นที่เจอแต่แบบสามขาไงว่าไม่ใช่ของมันเห็นนั่นปุ๊บคว้ามับเลยตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน
อร่อย
ครับครับ ครั้งแรกนะ ไม่ลองกิน
เหรอ
ใจแล้ว
มารอบหน้าทำอีก
อืม
วันนี้วันอะไรวันจันทร์เหรอ
จันทร์ มาก็ได้
บุ้งไฟแดง นี่ค่ะหน่อไม้ดอง
ลองปะ
น่าจะดองนี่จะสด
สองแสบซื้อแล้ว
เปิดออกอยู่มันไหลดอกๆน้อยๆแต่บุรีมันก็ชอบงานไล่
Yeah.
เดี๋ยวพี่ลามานี่
อุ้ย
โอนเงินเพื่อตาเจ้าในเงินเพื่อค่าน้ำมัน
ไปนู่น
ขอบคุณครับ
ซื้อข้าวก็
มา2,000ไม่ได้เหรอ
โอ้สุดยอด
อะไรทำ กินได้หมดนะ เพราะว่ากลัว หน่อไม้ที่จะต้มมั้งอยู่ในตู้อะ
หน่อไม้สุก
เออไม่ใช่หน่อไม้ดอง กินเลย
เดี๋ยว
อืม เออ